สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับอาจารย์เชนที่ปรึกษาทางใจครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพฤหัสวันนี้นะครับดวงชะตาประจำวันวันนี้เป็นยังไงเรามาดูกันครับ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะครับ โอ้โหมีโอกาสที่จะ ได้เลือกนะ มีคนนะครับเขาให้เราเลือกฝั่งนะครับก็จะแบ่งเป็นสองพรรคสองพวกนะครับให้เราเลิกฝั่งเนี่ยเราต้องอยู่นิ่งๆนะพิจารณาให้ดีนะครับอย่าไปเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะว่า ทั้งสองคนเนี่ยมันมีความเชี่ยวชาญความชำนาญที่แตกต่างกันนะครับผมอยากให้คุณเป็นกลางให้มากที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาในการทำงานได้ในอนาคตนะครับสำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์ครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนวันอังคารในวันนี้นะครับ วันนี้นะคนวันอังคารวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำงานค้างคาที่ทำเอาไว้นะครับเป็นงานเกี่ยวกับ งานฝีมือนะครับ แต่งานอันเนี้ยแล้วก็เป็นงานเกี่ยวกับเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเราจะทำอะไรก็ ทำไปครับถึงแม้ว่างานนี้จะเป็นงานจิตอาสาครับ ขอสู้ๆครับคนวันอังคารครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนที่เกิดวันพุธนะครับวันนี้นะครับ จะมีช่วงเวลาเป็นพิเศษนะครับมีเวลาเป็นพิเศษอยู่กับคนรัก เพื่อนครอบครัวนะครับแต่ให้ระวังนะครับวันนี้คุณมีเกณฑ์นะครับที่จะต้องทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ และสิ่งที่นัดเอาไว้นะครับโปรเจกต์ที่คุณทำเอาไว้อาจจะมีการพักชั่วคราวนะครับและเลื่อนแบบไม่มีกำหนดนะครับ สู้ๆครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันนี้นะครับ มีการผลัดเปลี่ยนนะครับมีการเปลี่ยนใจมีการตัดสินใจไปแล้วมีการเปลี่ยนไปทั้งๆที่เรา ทำเป็นรูปเป็นร่างเป็นชิ้นงานออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สิ่งที่ออกแบบไปออกแบบเก้อนะครับอยู่ดีๆลูกค้าหรือคนที่ให้เราทำงานชิ้นนั้นเปลี่ยนใจครับให้เราทำใหม่ครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับวันนี้นะครับมีสมาธิแน่วแน่นะครับทำงาน ทำงานด้วยความตั้งใจนะครับ สิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ทำงานเอาไว้ สุกงอมพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับสิ่งนั้นประสบความสำเร็จแล้วนะครับพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลงานได้แล้วนะครับ แต่นะครับ ให้คอยดูเอกสารสัญญาต่างๆนะครับระวังสิ่งแปลกปลอมนะครับระวังสิ่งแปลกๆเข้ามานะครับให้อ่านสัญญาดีๆนะครับ ดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้วันศุกร์นะครับวันนี้นะครับ วันนี้นะครับให้ระวังนะครับระวังระวังเกิด เกิดอุบัติเหตุนะครับหรือป่วยนะครับ วันนี้นะครับระวังอุบัติเหตุและป่วยนะครับให้คุณไป ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยสัญญาไว้นะครับ ว่าคุณจะทำอะไรให้กับเขาให้ไปขอขมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วจะลดความรุนแรงลงครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะครับมีการทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ แต่ว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี้เหมือนจับปูใส่กระด้งนะครับโอ้โหวุ่นวายมากนะครับ แถมเราบอกตรงว่ามีแต่คนนะครับที่มาให้คุณเลือกในการร่วมทีมนะเป็นคนที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับคนนั้นก็ดีคนนู้นก็ดีแต่ ทีมของคุณเนี่ยมันจำกัดไปด้วยปริมาณคนนะครับขอให้คุณตัดสินใจเลือกคนที่ทำงานด้วยให้ดีๆแล้วกันนะครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะครับโอ้มีคนให้กำลังใจนะครับมีคนให้กำลังใจคุณนะครับว่าให้คุณสู้ๆนะครับการที่เราต่อสู้มามันก็ย่อมมีอุปสรรคกันบ้างนะครับมีคู่แข่งนะครับที่พร้อมจะ บี้งานกับคุณนะครับมีคนที่มาเสนองานแข่งกับคุณมีคนที่มาทำผลงานแข่งกับคุณในเรื่องนั้นๆนะครับขอให้คุณอดทนครับ อดทนแล้วคุณจะหาทางออกนะครับของความชนะได้นั่นแหละครับฝากไว้ด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ